แมงดึกกลับมาอีกแล้ว วันนี้เราจะมีเมนูพิเศษพิเศษ ขนมปังปิ้งในป่า อ่ะเห็นไหมไม่ค่อยมีคนทำได้หรอก อุปกรณ์นี้ครับ ที่ปิ้งขนมปังพรีมัสดูนะครับผม นี่คือพับแล้วพอเปิดมาป้าบ ป้าบ นี่ครับผม ตัวตะแกรงเนี่ยมันเป็นตัวให้ กระจายไฟทำให้ไฟเนี่ย ไม่ไม่ไม่มาถึงตะแกรงที่ปิ้งขนมปัง มันจะเป็นแผงความร้อนนะครับผมมาถึงวางปั๊บเลยครับ เห็นนะเห็นนะ ปั๊บปิ้งปุ๊บ อ่า ปังปิ้งกลางป่า นั่นเห็นไหม ยกหน่อยเพราะแต่ว่าความร้อนไม่มาถึงแล้วเนี่ย มือผมยังไม่ร้อนเลย อ่าเริ่มสวย ปิ้งขนมปังนี่ต้องไวหน่อยครับ เริ่มสวยเริ่มสวย นะต้องเขาคลึงนิดๆเขาคลึง อ่ามี rock and roll โยกและคลึง สวยโอ้โห เยี่ยม แล้วแต่ความกรอบที่ต้องการ นี่ครับ ขนมปังนะครับกับ corned beef ผัดกับมันฝรั่งนะครับ นี่ครับทำงี้นะครับ
เอามั่งดิ ขออันดิ
สุดยอด
ขออันดิวะหิว
สุดยอด